อ่านะครับ
อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ก็เรียกว่าเป็นกระแสในปัจจุบันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายของภาครัฐในการที่จะส่งเสริมและผลักดันเศรษฐกิจสีเขียวนะคะในเรื่องของ Eco ในเรื่องของ
อืม
Green Business ต่างๆในส่วนของโรงแรมนะคะที่ก็ควบคู่มากับในเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยว
ครับ
ตอนนี้ทางภาครัฐเองเขาก็ส่งเสริมในเรื่องให้โรงแรมมาขับเคลื่อนการเป็นธุรกิจสีเขียวด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ใช่ครับ
ซึ่งในปัจจุบันเองหลายๆโรงแรมเริ่มแล้ว
ใช
แล้วก็มีเรียกว่าหนึ่งภาคเอกชนหลายๆแห่งก็เริ่มแล้วเช่นเดียวกันนะคะพี่บอล
่ เน้นในเรื่องของการที่ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหมครับของดีของท้องถิ่นต่างๆเนี่ยมาประกอบกับโรงแรมในที่ของตนเองนะฮะและที่สำคัญคือเสริมสร้างประสบการณ์ด้วยเอาน้องๆที่น่ารักมาบรรยงบรรยายด้วยซึ่งเรื่องนี้ครับน่าสนใจมากกับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Green Hotel นะฮะที่ใครที่สนใจนะฮะว่าเอ๊ะมันไปที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็การเข้าสู่ Green Hotel เนี่ยจะเป็นแบบไหนและการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนคืออะไรวันนี้มีแขกรับเชิญจะมาพูดคุยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะตอนนี้นะคะคุณสกลรัตนสุนทรนะคะท่านเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Cubic Management จำกัดซึ่งเป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนในเรื่องของ
อืม
Green Hotel และการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนมาพูดคุยกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอลคุณนุ่นครับผม
สวัสดีครับ ครับนี่นะฮะเรื่องแรกเลยต้องบอกว่าหลังหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้าเนี่ยหลายคนตอนนู้นไม่ได้ไปเที่ยวกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พอโควิดหายไปปั๊บการท่องเที่ยวกลับมาบรรยากาศของนักท่องเที่ยวภาพรวมต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนกับเรื่องราวของการท่องเที่ยวครับ
อืมจริงๆแล้วครับจากการที่ภาครัฐเนี่ยครับเรา ผมเห็นทางภาครัฐเนี่ยส่งเสริมการท่องเที่ยวมาตลอดนะครับตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยนะครับถึงแม้กระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ
อืม
ก็เราจะเปรียบเทียบกันอย่างนี้นะครับคือว่าในช่วงโควิดเนี่ยเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
อืม
เป็นช่วงที่อัตราการมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยสูงสุดเลยนะครับก็คือตัวเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณสี่สิบล้านคนต่อปีนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
หกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากภาครัฐเราเนี่ยได้ส่งเสริมผลักดันกันอย่างหนักเนี่ยก็หกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกลมๆอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปตัวเลขเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะจบที่ประมาณสามสิบห้าถามว่ายังถึงสมัยช่วงช่วงพีคสุดไหมยังไม่ถึงแต่แนวโน้มที่ดีมากแล้วก็
อืม
อืม
ค่ะ
ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
อืม
อืม
นี่นะฮะหลายคนที่มาเที่ยวแล้วนะครับต้องถามเลยว่าพฤติกรรมนะฮะของนักท่องเที่ยวหลังโควิดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนครับก่อนเป็นยังไงแล้วก็หลังจากโควิดเป็นยังไงฮะ
ค่ะ
อ๋อคือว่า พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวนะครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวฝั่งต่างชาตินะครับ
อืม
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าต่างชาตินี่ครับมาเมืองไทยมากกว่าหนึ่งครั้งแล้วนะครับ
อ่า ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้ามันเป็นกรุงเทพเชียงใหม่หัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยครับ
ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะมีสัดส่วนที่เยอะกว่า
อืม
โดยเฉพาะในส่วนของวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุดนะครับ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นหัวเมือง ตามต่างจังหวัดถ้าเป็นหัวเมืองจริงๆเนี่ยนักท่องเที่ยวไทยกับต่างชาติเนี่ยก็จะประมาณครึ่งครึ่งหนึ่ง แต่ที่สุดสิ่งที่ผมอยากจะเน้นวันนี้ครับคือเรื่องของเมืองรองตามนโยบายของภาครัฐนะครับพื้นที่ท้องถิ่นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นนักนักท่องเที่ยวไทยซะเยอะแต่เห็นแนวโน้มที่ดีครับว่ามีนักเที่ยวท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
อืม ครับ ครับ
โดยเฉพาะคนที่มาเมืองไทยมากกว่าหนึ่งครั้งเนี่ย
อืม
เริ่มเสาะหาสถานที่ใหม่ๆกันมากขึ้นครับ
อื
ค่ะ
ม
สถานที่ใหม่ๆที่พูดถึงนี้อะค่ะ จะเป็นในลักษณะไหนบ้างคะ
ก็จริงๆก็จะเป็น เอ่อปกติอะครับ เอ่อการท่องเที่ยวครับเวลาเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเขาจะไม่ได้มองสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่
อืม อืม
เขาจะมองเป็นวิถีชีวิต
อื
อื
เขาจะมองเป็น
ม
ม
ประสบการณ์เขาจะมองเป็นผู้คนครับอันนี้
อืม อ๋อ
ค่ะ
มันมันทำให้เป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะ ใช้แนวทาง Green Hotel แล้วก็แนวทางการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะครับ
ครับ
รักษาทั้งสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็พัฒนาชุมชนไปด้วยกันครับ
นี่นะฮะงั้นเมื่อกี้นี้ คุณสกลพูดถึง Green Hotel แล้วด้วยอยากรู้แล้วล่ะฮะว่าคำจำกัดความของ Green Hotel
ค่ะ
คือขยายความหน่อยว่าเป็นยังไงฮะ Green Hotel แล้วมันเป็นยังไงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะครับ
ครับคำว่า Green Hotel เนี่ยนะครับมันคือโรงแรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ
อ่า
แต่ผมอยากจะเสริมไปอีกนิดนึงสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความยั่งยืนครับอันนี้ก็จะเป็นมิตรต่อชุมชนด้วย
ครับ อืม
เอ่อนักท่องเที่ยวที่มาพักโดยเฉพาะคนต่างชาติที่มาในประเทศไทยอะครับเขา
ครับ
มีความใส่ใจในด้านสิ่งแวดล้อมกัน เป็นกระแสที่ค่อนข้างจะสูงนะครับในช่วงโดยเฉพาะในช่วง
อืม ครับ
หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะเลือกที่พักที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมและก็
ครับ
อืม
ความยั่งยืนกันมากขึ้นครับ
อื
ค่ะ
ม เขาก็จะเล็งเลยว่าไอ้โรงแรมไหนดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมใช้พลังงานจากแสงโซลาร์เซลล์สมมติอย่างเงี้ยนะที่
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่ทำลายโลกเงี้ยเขาก็จะเลือกพักที่นั่นอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เอ่อการผนวกเอาภูมิปัญญาพื้นถิ่นนะครับ
อืม
เอาเข้ามาผนวกผสมผสานกับทางโรงแรมเนี่ย
ครับ
มันก็จะสอดคล้องกับชุมชนไม่ว่าจะเป็นอาหารท้องถิ่นพนักงานท้อง
อืม
อืม
ถิ่นอันนี้ครับนักท่องเที่ยวณปัจจุบันเนี่ยสนใจตรงนี้กันมากเลยครับ
อืม
ค่ะ ก็ถ้าเป็นโรงแรมใหญ่ๆ เราก็เชื่อว่าน่าจะทราบถึงทิศทางแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้
ครับ
ในส่วนของโรงโรงแรมขนาดใหญ่ตอนนี้ที่ปรับเปลี่ยนไปเป็นในรูปแบบของ
อืม
Green Hotel ตอนนี้มีมากน้อยขนาดไหนอะคะ
โรงแรมใหญ่ๆอะครับเราก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็น Green Hotel อะค่อนข้างจะเยอะแล้วครับ
ครับ
แล้วก็จะค่อนข้างจะได้เปรียบเรื่ององค์ความรู้อะนะครับ
อืม
ทีนี้ตัวนักท่องเที่ยวเองอะครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่มา เป็นครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะมักจะเลือกพักโรงแรมประเภทนี้ครับโรงแรมใหญ่ๆอยู่ตามหัวเมือง
อืม
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยดูเหมือนจะได้เปรียบตรงนี้ก็จริงแต่ว่าสิ่งที่โรงแรมเล็กๆนะครับ
อืม
มีความแตกต่างและมีความได้เปรียบถ้าเกิดว่ามีองค์ความรู้มากขึ้นเนี่ยครับก็คือโรงแรมที่อยู่ในเมืองรองที่อยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นเนี่ยเรามีจุดได้เปรียบคือเรามีชุมชนครับ
อืม อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเรามีชุมชนเนี่ยถ้าเราสามารถโรงแรมเล็กๆโรงแรมกลางๆหรือโรงแรมใหญ่ที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับที่บริหารงานเองเราก็จะสามารถใช้แนวความคิด
อืม
Go Green แล้วก็แนวความคิดเรื่องความยั่งยืนเนี่ยครับมาผสมผสานกันได้นะครับ
อืม
อืม ก็กลายเป็นข้อได้เปรียบเหมือนกันนะคะ
ใช
เพราะว่าโรงแรมเล็กๆก็ใกล้ชิดกับชุมชน
่ ใกล้ชุมชน
รวมถึงบางที่
อามีตลาด
บางที่อาจจะแบบโฮสเทลเป็นโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งทิศทางมันก็เรียกว่าสอดคล้องกับในเรื่องของ Green Hotel เหมือนกัน
ครับ
ครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
ครับ
เอ่ออย่างสมมุติว่าโรงแรมเราเนี่ยครับเล็กๆสิบห้องเราตั้งอยู่ที่แม่กลองอย่างเงี้ยครับ
อา
ถ้าตอนอาหารเช้าเราเอาปลาทูเข้ามาเราเอาผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวน้ำตาลเข้ามาเนี่ย
โอ้
อืม
อ้อ
นักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัส
ค่ะ
โรงแรมแล้วก็ได้สัมผัสความเป็นชุมชนมากขึ้นนะครับ
อืม
อย่างสมมุติว่าถ้าโรงแรมตั้งอยู่ที่นครนายกที่มี
อา
ค่ะ
พื้นที่สวนเยอะๆเราจะมีผลไม้มามอบให้ลูกค้าอันนี้ก็จะผูกพันต่อชุมชน
อื
มากเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ม
นี่คือลักษณะของ
อ๋อ
Green Hotel แล้วก็ความยั่งยืนในความหมายในปัจจุบันที่ลูกค้าสนใจครับ
อาคือเป็น
อ๋อ
trend ของปัจจุบันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้ามอง แล้วถ้ามองในมุมมองของคนที่ไปเที่ยวเนาะ เราไปเที่ยวที่ไหนเราก็อยากจะสัมผัสกับพื้นเพพื้นถิ่นตรงนั้นว่ามีอะไรบ้าง
อืม
อันนี้น่าสนใจมากเลย
ใช่
อย่างเช่นอ่ะได้ปลาจากแม่กลองเราไปเที่ยวตรงนั้นได้รับประทานอาหารพื้นบ้าน
ใช่ ปลาทู
มันก็รู้สึกว่าเออเรามาถึงที่
ใช่แล้วมี story
ค่ะ
มีเรื่องราวต่างๆด้วยถามถึงกลยุทธ์การตลาดนิดนึงครับสำหรับธุรกิจคนที่กำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะเราจะปรับตัวให้เข้าสู่เรื่องของ
ค่ะ
Green Hotel ยังไงบ้างเพื่อเป็นแนวทางอะฮะมีกลยุทธ์อะไรที่น่าสนใจบ้างอะครับ
ก่อนก่อนจะไปถึงเรื่องกลยุทธ์นะครับเมื่อกี้ผมสังเกตคุณนุ่นกับคุณบอลเวลาเราพูดถึงเรื่องนี้เริ่มเริ่มน้ำเสียงเริ่มแววตาเป็นประกายอะไรคือแบบ
ครับ
<laughs>
ว่า
อืม
อยากไปเที่ยว
เอ้ย คือคือใครเห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็อยากจะสัมผัสประเภทนี้เหมือนกัน
ใช่มันมีเรื่อง
อยากจะสัมผัส
ค่ะ
ราว
ท้องถิ่นมีเรื่องราวครับทีนี้เนี่ยก็กลยุทธ์ทางการตลาดก็ง่ายๆครับจริงๆเนี่ยคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากมันเป็นเรื่องไกลตัว
อืม ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยเราสามารถทำเริ่มได้ง่ายๆเลยครับ
ครับ
เช่นเอ่ออุปกรณ์เครื่องใช้ในโรงแรมทำจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ
อืม อืม
ยูนิฟอร์มพนักงานอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ รีไซเคิลมาจากขวดพลาสติก
อ
นะครับ
อืม
ืม
ขวดน้ำที่เราใช้บริการลูกค้าเราก็เปลี่ยนมาใช้ขวดแก้วซะลด
ค่ะ
ครับ
การใช้กระดาษอะไรอย่างเงี้ยครับและ
อืม
ครับ
ที่สำคัญที่สุดนะครับนำเสนออาหารในท้องถิ่นผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นเข้ามาตรงนี้ครับเวลาเราเริ่มต้นง่ายๆแล้วเนี่ยครับเราก็สื่อสารออกไป
อืม อืม
มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นจุดได้เปรียบนะครับก็ตลาดตรงนี้ครับมันจะโตขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ของอนาคต
ค่ะ
เราถ้าเราเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วเราก็ศึกษาข้อมูลเราปรับเปลี่ยนจากเล็กๆก่อนแล้วก็สร้างการรับรู้ก่อนก็จะรองรับลูกค้ากลุ่มนี้ได้ก่อนครับ
อืม อืม นี่นะฮะ แสดงว่าตอนนี้แต่ละโรงแรมก็ต้องมองแล้วล่ะว่าชุมชนเรามีอะไรโดดเด่น
ค่ะ อา
อ่า แล้วก็นำตรงนี้มาผนวกกันแล้วก็ประยุกต์ใช้กับโรงแรมของเรา
ใช่แล้ว
เนาะ
ครับ
ค่ะอ่าโรงโรงแรมใหญ่ๆก็อาจจะมีข้อได้เปรียบในเรื่องขององค์ความรู้แต่โรงแรมเล็กๆนะคะหรือผู้ประกอบการรายย่อยตอนนี้ที่รับชมรายการ
อืม
Better Future อยู่แน่นอนแหละต้องเริ่มขับเคลื่อนในเรื่องของการเป็นเรียกว่า Green Hotel และและที่สำคัญคือเรามีเรียกว่าจุดเด่นของเราอยู่แล้วในการที่ใกล้ชิดกับชุมชนมากกว่าทีนี้เขาอยากจะเริ่มแล้วค่ะเขาจะต้องเริ่มยังไงดีคะหรือเขาจะมีปรึกษามีองค์ความรู้มีหน่วยงานไหนที่เขาเข้าไปปรึกษาได้บ้างไหมคะ
อืม ให้คำแนะนำเขาได้ไหมอย่างเงี้ยนะอ่า
เออ
ครับ
ครับหน่วยงานทางภาครัฐนะครับก็สนับสนุนทางด้านนี้อยู่แล้วทั้งผู้ประกอบการและทั้งท่องเที่ยวแล้วช่วงหลังๆเนี่ยครับเทรนด์การนักท่องเที่ยวครับใช้สื่อออนไลน์มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการการสื่อสารไปยังไปยังลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ง่ายนะครับจุดสำคัญคือว่าเราต้องคิดมันให้ได้ออกก่อนว่า
ครับ ครับ อืม
ที่พักของเราสถานที่ของเราเนี่ย มีกลยุทธ์ยังไง
อืม
เหมาะสอดคล้องกันยังไงนะครับแล้วก็เจาะกลุ่มเข้าไปในกลุ่มลูกค้าครับ
นี่นะฮะ ก็ต้องคิดแล้วก็หาวิธีการนะครับในแต่ละองค์กรนะครับประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการที่เราปรับตัวเข้าสู่ยุคของโรงแรมที่เป็นพวก
ค่ะ
Green Hotel นะฮะ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืน เราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับ
ครับอันเนี้ยเป็นประโยชน์ที่เวลาผมมองเรื่องเป็นประโยชน์นะครับผมก็มองเรื่องธุรกิจเนาะ
อืม ครับ
คือธุรกิจเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนระบบระบบมานี้เข้ามาเราเปลี่ยน Green Hotel เข้ามาเราเปลี่ยนความยั่งยืนเข้ามาการสร้างการรับรู้ในกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเหมือนกับเรากับลูกค้าเนี่ยมีความสอดคล้องกันมีความต้องการตรงกันเมื่อเราสื่อสารได้ดียิ่งขึ้นธุรกิจก็จะดำเนินมาได้อย่างดีอันแรกได้ประโยชน์ทางธุรกิจอันที่สอง
อืม
ค่ะ
อืม
ได้ประโยชน์ทางสิ่งแวดล้อมครับ สิ่ง
อืม
อืม
แวดล้อมเราก็จะในอนาคตมันก็จะมีการ มาเข้มงวดตรงนี้มากขึ้นมีเรื่องคาร์บอนเครดิตอะไรกันมากขึ้นและอันสุดท้ายก็คือชุมชนครับ
ค่ะ
ชุมชนการที่ธุรกิจเราไปได้ดีแต่ไม่ได้เชื่อมโยงกับชุมชนเลยเนี่ยเราก็จะไม่มีความยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้อนาคตที่ดีกว่าเลยครับทั้งทั้งทางธุรกิจและทางสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้ชุมชนด้วยครับ
อืมนี่ทั้งเรื่องของธุรกิจด้วยแล้วก็เรื่องของชุมชนด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ และแน่นอนการท่องเที่ยวก็จะยั่งยืนนะในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้คุณสกลฝากถึงผู้ประกอบการรวมไปถึงภาครัฐด้วยถึงการให้ความสำคัญในการที่จะก้าวสู่การเป็น
ครับ อืม
Green Hotel แล้วก็อนาคตของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนค่ะ
ครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากจากภาครัฐนะครับฝากผู้ประกอบการแล้วก็ฝากนักท่องเที่ยวด้วยนะครับว่าเมืองรองเอ่อพื้นถิ่นโรงแรมรีสอร์ทที่อยู่ในพื้นที่ท้องถิ่น
ครับ
ตรงนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญที่จะเคลื่อนลูกค้าไปนะครับ
อืม
ลูกค้าจะเริ่มเปลี่ยนมาแนวนี้มากขึ้นถ้าทุกคนร่วมมือกันทางด้านแนวนี้มากขึ้นนะครับประเทศเราธุรกิจโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็จะเจริญเติบโตไปได้ได้อย่างสูงและก็ยั่งยืนครับเป็นมิตรทั้งธุรกิจสิ่งแวดล้อมและก็ชุมชนด้วยครับ
อืม อืม ครับผมวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับคุณสกลรัตนสุนทรนะฮะ ซี อี โอ บริษัท Cubic Management นะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็มาอัปเดตเรื่องราวที่กำลังเป็นเทรนด์เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้กับ Green Hotel นะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่นะฮะชอบใช่ไหมน้องนุ่น
ใช่ คือเดี๋ยวนี้ยิ่งเฉพาะคนในเมืองแบบนี้ก็โดยเฉพาะเพื่อนๆที่มีลูกมีเบบีแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
เวลาเขาจะไปเที่ยวเดี๋ยวนี้เขาจะเลือกสถานที่ที่เป็นแบบว่าโฮมสเตย์เป็นแบบว่าฟาร์มสเตย์
อืม ครับ
เพื่อให้เด็กๆในเมืองใช่สามารถเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องที่เด็กชนบทอาจจะมีข้อได้เปรียบกว่า
มีการเรียนรู้อ่า
คือเขาอยู่กับในพื้นที่อยู่กับชนบท
อืม
แล้วเขาก็จะมีทักษะการเรียนรู้ที่อาจจะมากกว่าเด็กในเมืองด้วยซ้ำที่แบบ
อืม
ทักษะการแบบว่าเล่นโคลนการสไลเดอร์การวิ่งท่ามกลางสายแดดซึ่งคนในเมืองเดี๋ยวนี้คือ
ก็ห่างไกลห่างไกลเออ
ยากใช่ค่ะ แล้วมีแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า อีกเด็กๆก็จะอยู่แต่ข้างในตึกกันมากขึ้นพอได้กลับไปสู่เรียกว่าธรรมชาติเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบว่าส่งเสริมทักษะและประสบการณ์ที่เรียกว่าหาที่ไหนไม่ได้เนอะนอกจากการแบบลงไปอยู่กับชนบทจริงๆอ่า
นี่ ไปพักผ่อนในช่วงวันหยุดด้วยอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งเทรนด์นะฮะที่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมกันอย่างที่เมื่อกี้บอกเลยอย่างไปแม่กลองอย่างไปอัมพวาก็จะได้เห็นวิถีชีวิต
อ่า ใช่
เสิร์ฟปลาทูหน้าหน้างอคอหักอะไร
ค่ะ เออไม่ไม่ใช่ว่า
<laughs> ให้คนดูแม่กลอง
ไม่ใช่ว่าเออไปถึงแบบชนบทแล้วไปทานสปาเกตตี้
ทานข้าว หรือว่าทานไส้กรองไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> มันก็ดูแบบไปไม่ถึงอ่ะเหมือนกับว่าเออเราทานอยู่ที่บ้านก็ได้แต่ว่าถ้าเราไปยังสถานที่นั้นๆเราก็อยากจะได้ชิมได้ลิ้มได้ลองกับของในพื้นที่ได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่ในพื้นที่ตรงนั้นที่เราไม่สามารถหาได้จากที่บ้านนั่นแหละ
อ่า ใช่และนี่ก็คือการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
ไปอีกหนึ่งทางด้วยเพราะว่าแต่ละพื้นถิ่นครับแต่ละชุมชนเนี่ยก็มีของดีของเด่นอยู่มากมายเหลือเกินในประเทศไทยของเรานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็สอดคล้องเลยเรื่องราวของ
ค่ะ
Green Hotel กับการที่พัฒนาเรื่องของโรงแรมเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
แบบยั่งยืนด้วย
ใช่แล้วค่ะเพราะมันยั่งยืนทางเศรษฐกิจด้วยไงเพราะว่าเอาคนในพื้นถิ่นนี่แหละมาร่วมกับโรงแรมด้วยในการขายของอะเนาะขายผลิตภัณฑ์ของตนเอง
อืม อืม นะ น่าฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ